สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ มาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่มีคุณภาพสาระข่าวสารที่เป็นประโยชน์ อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 รู้หรือไม่ สัดส่วนเงินสมทบ 5% แยกสัดส่วนย่อยเงินสมทบอย่างไรบ้าง แบ่งสัดส่วนย่อยอย่างไรบ้าง ผู้ประกันตนมีเงินเก็บออมชราภาพสูงสุดถึงเดือนละ 900 บาท 1 ปี ผู้ประกันตนมีเงินเก็บออมเท่ากับ 10,800 บาท พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตามให้ความสนใจ ที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ล่าสุดปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปสรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป ก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชม มาติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมผู้ประกันตนหลายๆคนอาจจะไม่ทราบไม่รู้ว่าเงินสมทบที่เราส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือนมีส่วนสำคัญกับเงินเก็บออมชราภาพของตนเองมากน้อยแค่ไหน ซึ่งทางช่อง YouTube HR Channel ขอแจ้งรายละเอียดเงินสมทบ 5% ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีการเก็บเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือน ซึ่งเงินสมทบที่เก็บเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือนนั้นแยกเป็นส่วนย่อยตามภาพที่ทางช่อง YouTube HR Channel ได้ทำตารางตามภาพตัวอย่าง สัดส่วนเงินสมทบที่นายจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ฝ่ายบุคคลหรือบริษัทนำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม 5% เข้ากองทุนประกันสังคมแต่ละเดือนแยกจากเงิน 5% ซึ่งแยกเป็นสัดส่วนย่อยจาก 5% แยกย่อยเป็น 1.5% จาก 5% เป็นเงินนำส่งให้บริหารจัดการ 4 กรณีจากสำนักงานประกันสังคม ซึ่งได้แก่กรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพคลอดบุตรเสียชีวิตแยกย่อยเป็น 3% เป็นเงินที่นำส่งบริหารจัดการเก็บไว้ให้เป็นเงินส่วนชราภาพ 3% ในยามผู้ประกันตนชราภาพให้ผู้ประกันตน และแยกย่อย 0.5% เป็นเงินที่ไว้บริหารจัดการในส่วนของเงินชดเชยกรณีว่างงานให้กับผู้ประกันตน เมื่อตกงานเมื่อถูกเลิกจ้างเมื่อลาออก สรุปแล้วเงิน 5% สัดส่วนย่อยที่เก็บเงินไว้ในกองทุนประกันสังคม ถือว่าเป็นเงินเก็บไว้ให้ผู้ประกันตน ในส่วนเก็บออมไว้ให้กับผู้ประกันตนในยามชราภาพมากที่สุด สูงสุด 3% ซึ่งกรณีคนที่มีเงินเดือนเกิน 15,000 บาท ก็จะมีเงินเก็บออม ส่วนเงินชราภาพเดือนละ 900 บาท แยกเป็นเงินบริษัท 450 บาท ส่วนของผู้ประกันตนอีก 450 บาทนั่นเอง และจะมีเงินเก็บออมสะสมต่อปีเท่ากับ 10,800 บาทต่อปีเลยทีเดียว หากมาดูตามตารางตามภาพตัวอย่าง สัดส่วนเงินประกันสังคม ซึ่งแยกเป็นเงินเดือน เป็นสัดส่วน 1.5% เป็นสัดส่วน 3% ช่องสีเหลือง และสุดท้ายเป็นสัดส่วน 1.5% สำหรับคนที่มีเงินเดือน 9,000 บาท แยกเป็นสัดส่วน 1.5% 4 กรณี จะมีเงินส่งสมทบ 4 กรณีเท่ากับ 135 บาท และ 3% เป็นเงินเก็บออมจาก 9,000 บาท เท่ากับ 270 บาท และ 0.5% เป็นเงินเก็บออม ในส่วนของจ่ายชดเชยกรณีว่างงาน 45 บาทเป็นต้น สำหรับคนมีเงินเดือน 10,000 บาท จะมีเงินส่วนของ 4% 4 กรณีสำหรับ 150 บาท และ 3% เก็บออมในส่วนของชราภาพ 300 บาท 0.5% เก็บออมในส่วนชดเชยกรณีว่างงาน 50 บาทเป็นต้น เงินเดือน 11,000 บาท 1.5% เท่ากับ 165 บาท 3% เท่ากับเงินออมชราภาพ 330 บาท และ 0.5% เป็นเงินเก็บออมชดเชยกรณีว่างงานเท่ากับ 55 บาท เงินเดือน 12,000 บาท จะมีเงินสำหรับการบริหารจัดการ 4 กรณี 180 บาท มีเงินเก็บออมในส่วนของชราภาพ 360 บาท และ 0.5% สำหรับคนที่มีเงินเดือน 12,000 บาท จะมีเงินเก็บในส่วนเงินชดเชยว่างงานเท่ากับ 60 บาท สำหรับเงินเดือน 13,000 บาท จะมีเงินเก็บ 4 กรณี 195 บาท และมีเงินเก็บออมในยามชราภาพเท่ากับ 390 บาท 0.5% สำหรับเงินชดเชยการว่างงานเท่ากับ 65 บาท ในกรณีที่มีเงินเดือน 14,000 บาท 1.5% แยกเป็นสัดส่วนใช้บริหารจัดการ 4 กรณี เป็นเงินเท่ากับ 210 บาท และ 3 กรณี 3% เท่ากับเงิน 420 บาท ส่วน 0.5% ยังคงเป็นเงินชดเชย กรณีว่างงานสำหรับผู้ประกันตนที่มีเงินเดือน 14,000 บาทเท่ากับ 70 บาท และสำหรับผู้ประกันตนที่มีเงินเดือน 15,000 บาท จะมีเงินในส่วน 1.5% ใช้บริหารจัดการ 4 กรณี เท่ากับ 225 บาท และเงินเก็บออมชราภาพ 3% เท่ากับ 450 บาท ส่วนสำหรับเงินเก็บออมที่มีไว้ชดเชยกรณีว่างงานเท่ากับ 75 บาทเป็นต้น สังเกตดูนะครับ เงินเก็บออมกรณีชราภาพจะเก็บออมไว้ที่ 3% มากที่สุดจากสัดส่วน 5% หวังว่าท่านจะเข้าใจแล้วนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีเลยทีเดียวนะครับ และหากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลยนะครับ กดติดตามกดรูปกระดิ่งกด Subscribe ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม